เข้มหัสวีร์เปิดใจวันถูกมองอกตัญญูทำใจรับความเสี่ยงไม่ต่อสัญญาช่องเล่าเรื่องน่าขนลุกโดนทำของใส่เข้มหัสวีร์ออกมาเปิดใจครั้งแรกครับพระเอกแถวหน้าของเมืองไทยวันนี้ขอเคลียร์ชัดๆจากกรณีไม่ต่อสัญญาช่องสังกัดเดิมเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวซุบซิบลือหนาหูครับว่าหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมแล้วทำเอาหลายคนนั้นลุ้นหนักมากว่าเข้มนั้นจะต่อสัญญากับช่องเดิมออกไปหรือไม่หรือออกมาโบยบินเป็นนักแสดงอิสระวันนี้เข้มก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกถึงเรื่องนี้ชัดๆแล้วครับว่าผมไม่ได้ต่อครับตอนนี้ก็เป็นอิสระเรียบร้อยแล้วสักพักแล้วครับก็มีการพูดคุยกันมาเป็นปีแล้วเตรียมตัวเป็นปีกว่าก็ได้เข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ที่ช่องเรื่อยๆว่าแนวโน้มเราจะเป็นยังไงต่อไปเราจะทำยังไงต่อเราจะเป็นยังไงจนสุดท้ายที่ได้เข้าไปก็ตัดสินใจว่าไม่ต่อจริงๆเข้มชอบทำงานมากเวลาเราทำงานเราก็อยากสร้างลายเซ็นรูปแบบการทำงานรายละเอียดในตัวละครต่างๆพอเราอยู่กับช่องมาแปดปีก็ค่อนข้างเข้าใจรูปแบบ character ช่องว่าตัวละครจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะมันจนเคยชินและไม่ตื่นเต้นกับตรงนั้นแล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าออกมาข้างนอกน่าจะได้ทำงานหรือรูปแบบการทำงานแบบใหม่เพิ่มขึ้นเข้มนั้นกล่าวต่อว่าก็กลุ้มใจเป็นปีๆเพราะเป็นเรื่องใหญ่ครับช่องเจ็ดเหมือนบ้านเลยครับเราอยู่ด้วยความอบอุ่นก็เป็นลูกที่เติบโตจากช่องมาอยู่แล้วพอหมดก็หนักใจพยายามคุยกับผู้ใหญ่ทางช่องว่าจะเป็นยังไงต่อคุยกับผู้ใหญ่หลายๆท่านว่าก็ออกมาแล้วจะเป็นยังไงการออกมาก็มีความเสี่ยงหลายอย่างไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมการออกมาจะเจออะไรบ้างแต่ผู้ใหญ่ก็น่ารักทุกวันนี้เข้มก็ยังมีละครที่ต้องรับผิดชอบและเข้าไปร่วมกันกับช่องอยู่ทุกปีใหม่เทศกาลเข้มก็เข้าไปหาผู้ใหญ่ปกติผมก็ถามผู้ใหญ่ว่าถ้าออกไปแล้วผู้ใหญ่จะมองเป็นเด็กอกตัญญูไหมเขาก็บอกว่าไม่อกตัญญูเข้าใจถ้าเรายังมี passion หรืออยากเติบโตในหน้าที่การงานเขาก็ยินดีมากๆซึ่งเข้มนั้นก็เผยต่อว่าเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วสักพักแล้วยังไม่ได้พูดคุยกับที่ไหนเราก็ยังรับผิดชอบกับการทำงานจนไม่มีเวลาได้ออกมาพูดคุยกับสื่อเมื่อถามต่อว่าเสน่ห์แรงจนถูกทำของใส่เคยโดนทำของใส่รู้ได้ยังไงเข้มนั้นบอกว่าก็มีคนเตือนครับซึ่งจริงๆแล้วผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยยุคด้วยสมัยที่มันผ่านมานานมากๆมันก็ไม่น่าจะมีเรื่องการเล่นของทำของใส่วิธีการทำของผมก็ไม่รู้ด้วยพระอาจารย์ที่นับถือก็บอกว่าก็น่าจะโดนของนะหลวงพ่อวราก็บังสกุลเป็นยังสกุลตายให้ซอพี่หนิงก็บอกพี่ก้องห้วยไร่ก็บอกคือตัวผมก็ปกติเลยครับแต่พี่สาวจะรู้ว่าเวลานั่งคุยด้วยกันผมจะไม่เหมือนเดิมซึ่งทางด้านหนิงปณิตานั้นก็บอกว่าคนรอบข้างเขาบอกว่าเขาไม่ปกตินะหนึ่งคุยอะไรกันก็จะไม่โฟกัสสองพูดอะไรไปก็เหมือนเด็กดื้อไม่ฟังและเวลารับปากอะไรก็จะไม่ทำตามที่พูดทั้งที่เขาเป็นเด็กดีมากๆมีวินัยซึ่งมันก็เป็นคนละทางกับที่เขาเป็นอยู่เมื่อถามต่อว่าเป็นอย่างนี้นานหรือยังเข้มนั้นกล่าวว่าก็ช่วงกลางๆปีที่แล้วช่วงนั้นก็มีเหตุการณ์แปลกๆครับแม่ก็จะได้ยินเสียงผมพูดคุยกับผู้หญิงบนห้องซึ่งผมก็ไม่เคยพาผู้หญิงมาบ้านแล้วก็จะมีเรื่องที่แม่เห็นในกล้องวงจรปิดผมสั่งอาหารมากินแล้วก็ลงไปรับของทั้งที่ผมอยู่กองถ่ายทุกคืนก็จะมีเสียงแปลกๆอยู่ในห้องผมเสียงคนเดินนู่นนี่นั่นซึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ผมนอนเล่นกับแม่แล้วผมก็ละเมอตีตัวเองซึ่งผมก็ไม่รู้เลยผมก็ใช้ชีวิตปกติทำงานกลับบ้านแต่ผมจะไม่ค่อยเข้าสังคมไม่ออกไปไหนไม่เจอผู้คนผมก็บอกคนอื่นว่าผมเป็น introvert จนสุดท้ายพี่ก้องห้วยไร่นี่แหละบอกว่าที่บ้านเลี้ยงผีไหมผมก็บอกว่าไม่ได้เลี้ยงครับที่บ้านเชื่อเรื่องการทำบุญมากกว่าเขาก็บอกว่ามึงน่าจะโดนเล่นของใส่แล้วนะซึ่งการเล่นของมันก็มีหลายรูปแบบเขาก็บอกว่าเขาก็เคยโดนของใส่ซึ่งคนรับแทนก็คือพี่เบลภรรยาของพี่ก้องพี่เบลนั้นอ้วกเป็นเลือดถ่ายท้องเป็นเลือดเข้มหัสวีร์กล่าวเปิดใจ